โอไฮโอโกไซมัส วันนี้วันที่ 3 แล้วนะครับ ที่ โอซาก้าเกียวโต ตอนนี้อยู่เกียวโต เมื่อคืนนี้ <laughs> อยู่ๆก็หายไปนะครับเมื่อวานนี้ร้านอาหารที่ไปกิน ไม่ประทับจิตประทับใจเท่าไหร่นะครับ มีการบังคับต้องสั่งเซต ใหญ่ นะต้องสั่งเซตใหญ่ถือว่าไม่โอเคเท่าไหร่ โดยรวมก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่ ก็ ไม่ต้องแวะมาก็ได้นะ <laughs> ใครอยากทราบเดี๋ยวแปะเดี๋ยวบอกให้ ไม่ต้องมาก็ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยว เรียนรู้กันไป นะ แต่ว่าตอนนี้ เช้านี้ 7:30 6 องศา เดี๋ยวเราจะเที่ยวอยู่ในเมืองเกียวโตนะครับ เดี๋ยวจะพาไปวัดน้ำใส ไปดูตลาดช่วงเช้า แล้วก็ไปดูวัดที่มี เสาสีส้มเสาสีแดง สีแดง เสาสีแดง นะเสาสีแดงนะฮะ ก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันวันนี้นะครับ ไปด้วยกันนะครับทุกคนครับ เอาละครับมาถึงแล้ว ศาลเจ้าฟูชิมิอินารินะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ฟูชิมิอินาริ เสาโทริอินะฮะสีส้มๆแดงๆเนี่ย นี่นะครับลงรถสถานี JR อินาริ แล้วก็เดินเข้ามาเลยถึงเลย นะครับนี่ ศาลเจ้าแห่งนี้นี่ เขาว่ากันว่า จะมาขอ เรื่องของ ธุรกิจการค้า การเกษตรชาวนานะครับ ใครที่อยากจะมาขอพร ก็ให้มาที่นี่ นี่ครับ1,000 เยน 1,000 เยนไหมเอาไหม
เอา
1,000 เยนได้อวยพรเรื่องกิจการค้าหน่อย นี่ครับเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เลาะริมขวามา นี่ฮะเสาที่บอก นี่แหละครับ ไปเรื่อยๆนี่ครับ ขึ้นทางขวาลงทางซ้ายจะได้ไม่ต้องเบียดกัน ถ้าลงก็คนจะน้อยหน่อย นี่แหละครับนี่เริ่มแล้วที่เขามันทำกัน โอเค ก็ประมาณนี้ครับก็ถ้าใครไม่เดินขึ้นไปนู่นนะฮะ เสานี่จะเรียงยาวเลยนะครับนี่ฮะ ยาวไล่ไปเรื่อยเลยนะครับนู่นไปนู่นเลย นี่เรามาเดินอีกนอกเลน นี่ฮะ ยาวมานี่เลยตรงนี้เลยนะครับ ก็ใครมีแรงเดินลุยเลยนะครับไปให้สุดมาทั้งที นะฮะ ก็ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอแล้วกันนะ ท่านไหนที่มานะครับ หรือท่านไหนอยากสอบถามเรื่องการเดินทางหรืออะไรยังไงนะฮะส่ง คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือ inbox เข้ามาก็ได้นะฮะ ญี่ปุ่นเหมือนบ้านหลังที่3 <laughs> มาบ่อยจัด สนุกดีครับชอบ เดี๋ยวลองรีบลงไปดูแล คนป่วยหน่อยคนป่วยนั่งอยู่คนเดียวไม่อยาก ให้คนป่วยอยู่คนเดียวนานนะครับเดี๋ยวรีบลงไปหาคนป่วยหน่อย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนเดินลงกันนี่ผมเดินลัด ถ้าใครไม่เดินต่อก็นี่ครับเข้ามาหน่อยแล้วก็ลัดลงมาได้ ตัดลงมาซ้ายเลย อันนี้จะเป็นเดินลงแล้ว เนาะ ใบไม้เปลี่ยนสี ก็จะเห็นทุกที่นะครับที่เราเดินไป นี่นะสีเริ่มสีแดงสีเหลืองละ นะฮะนี่ สวยงามมาก โอ้โห เอาละครับเรามาถึงเรียบร้อยวัด น้ำใส น้ำใสวัดน้ำใสนะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศ เราขับรถขึ้นมาจอดด้านบนเลยนะครับด้วยความที่เราเช่ารถ ก็จะประหยัด แรงได้หน่อย เพราะถ้าใครมารถสาธารณะก็ต้องเดินจากด้านล่างนู่นเลย ลงไปอีกไกลเลยนะครับ แนะนำว่า เดินเยอะจริงๆถ้าที่นี่ ขึ้นเดินขึ้นเยอะ เดินขึ้นเยอะนะครับสองข้างทางก็จะมี อาหารการกิน เดี๋ยวดูกันมีอะไรบ้างนี่ สองข้างทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบรรยากาศ นี่ครับเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว เป็นจุดที่ ส่วนใหญ่ มากันนะนักท่องเที่ยว นี่นะฮะตั๋ว500 เยน นี่ฮะตรงนี้ทางขวามือ มีที่ซื้อตั๋วก่อนนะแล้วค่อยเดินขึ้นไปกันเดี๋ยวไปดูข้างบนกัน สวยเหมือนรูปไหม
ให้บอยเกาะกำแพงน่าจะสวย ให้บอยไต่กำแพงขึ้นมา
ไต่ง่ายนะไม่ยากนะเนี่ย นี่ครับเดินเลยมาหน่อยตรงมุมนี้ก็จะสวย สวยสุดนะเห็นทั้งเจดีย์ส้มแล้วก็ ตัว ด้านขวามือนี้ด้วยนะครับสวยพอดีเลย ใบไม้เปลี่ยนสีพอดี คนป่วยเป็นไงบ้างครับ
ตึงท้อง
ตึงท้องอยู่นะ เดี๋ยวคลิปให้คุณหมอดูหน่อย นี่ฮะคนป่วยที่มาด้วยในทริป เพราะว่าเพิ่งผ่าตัดเสร็จ4 วันก็ต้องบินเลย นะสู้มากเลยฮะเดินเยอะ มาญี่ปุ่นเดินเยอะ สวยงามครับเที่ยงแล้ว เรามาอยู่ที่วัดทอง นะ วัดทองแต่ว่าไม่ได้เข้าไปนะ <laughs> ไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวเพื่อนเข้าไปเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูนะ ถ่ายรูปเข้ามาให้ดูนะครับวัดทองก็มาขอเงินขอทองนะครับตอนนี้เรามา รอกินร้านโอโคโนมิยากินี่ร้าน ไดโนจินะครับ รอคิวหน้าร้านนิดหน่อย นะ ข้างๆก็มีร้านทงคัตสึนะเผื่อใครอยากกินทงคัตสึก็ได้ เดินออกจากวัด เลี้ยวขวา หน่อยนะที่นั่งในร้านไม่ค่อยเยอะ ต้องดูก่อนว่ายังไง เดี๋ยวเราไปค่อยไปดูบรรยากาศในร้านกันนะ ในร้าน ในร้านก็จะมีโต๊ะประมาณนี้ครับไม่เยอะมากร้านเก่าแก่หน่อย ต้อง เหมือนเจียวไข่ แล้วก็ใส่ไป นี่ เอาของกุ้งพี่ป่ะ ของกุ้งพี่โอเค เอาเบนทำใส่ตรง เรียบร้อยครับ เมื่อกี้นี้ <laughs> ในร้านมันค่อนข้างแคบครับแล้วเขาต้องมาเดินมาทำให้ ก็เลยถ่ายไม่สะดวกในร้าน คือโอ้อร่อยเลยนะฮะอร่อยอร่อยอร่อย เป็นโอโคโนมิยากิที่ ได้ทำเองนิดหน่อยนะ สนุกสนานดี บันเทิงนะครับฟ้าสีสวยไหมข้างหลัง โอ้สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อะไรนะไร่ชาเขียวกัน อุจิเราจะไปอุจิ ขับรถจาก นี่นะคินคาคุจิ ก็ประมาณ40 นาที นะแล้วก็เดี๋ยวเราตอนเย็นก็จะไปเดินเล่นในเมืองที่เกียวโตนะครับเอาละครับเรามา ที่อูจินะครับอยู่ถนนเบโยโดอิน นี่เดี๋ยวให้ดู เขาเรียกว่าเป็นดงชาเขียว ดงชาเขียวนะทุกสิ่งทุกอย่างอาหารจะมี ชาเขียวอยู่ในส่วนผสมทั้งหมด อยู่บ่อย นี่ครับ กินทีคาบูชา นี่ครับ ขึ้นชื่ออยู่มี บอกวิธีการทำหมดนะฮะทีนี้ง่ายครับ เข้าใจไม่ยากเพราะว่ามี Google Translate อยู่แล้ว ขนมมันก็มีหลายอย่างหลายสิ่งเลยนะฮะ นี่ โซบะเย็นก็มีเป็นเส้น โซบะที่ทำจากวัชชะ แล้วก็นี่ครับ เป็น อูจิมัทฉะเคอรี่โอ้ย นี่ก็จิโฮจิชานะครับ คีมะเคอรี่ด้วย นี่ครับร้านบรรยากาศร้าน ก็สวยงาม ดูสบายๆดีนะครับเมืองอุจิ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นร้านที่ เดินถนนพโยโดอินมาหน่อยเลี้ยวซ้ายมาริมแม่น้ำ ร้านมันอยู่ ซ่อนๆหน่อยนะ ก็สวยดีแต่ว่าต้องหาโต๊ะนั่งก่อนแล้วค่อยไปซื้อนะครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ที่ถ่ายไปให้ดู นะครับ ก็แต่ยังไม่ได้ลองว่าอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเขาไปลองกันนะ พอดีมี ทีมงานซื้อไว้แล้ว ตอนนี้เหลืออุณหภูมิเท่าไหร่ดี อุณหภูมิตอนนี้ 11 องศา ร้อนที่สุดแล้วเดี๋ยว ก็จะเย็นลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็กลับเกียวโต ก็ไปพักที่โรงแรมแล้วก็เดินเล่นแถวโรงแรมน่าจะมีแหล่งที่ เสียเงินหน่อยมานี่อยากเสียเงินแต่ผมคงไม่เสียหรอก <laughs> ไปดูกันว่ามีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้างในเมืองในห้าง เพราะใกล้โรงแรมใกล้กับสถานที่ที่เขา ช้อปปิ้งกันอ่ะคนเยอะเลยอ่ะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสยามดิสคัฟเวอรี่แต่ว่าแบบ เป็นถนนสองข้างทางที่ดูคึกคักมากมายนะครับคนเยอะมาก เดี๋ยวไปชิมข้างในกัน ว่า มัทฉะเขาจะเด็ดแค่ไหนนะที่นี่นะฮะที่เมืองอุจิ เอาละครับ มาอยู่ข้างบนแล้ว ต้อง มาจับจองที่นั่งอย่างดิบดีเลยนะฮะ ที่นี่เขามีระบบ นี่เดี๋ยวให้ดู เลขไหนได้รับคิวแล้วจะมีจอขึ้นตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดินลงไปรับ ก็ดีครับก็ดีก็ทำร้านดูดี เดี๋ยวตอนนี้ต้องลองชิมของเขาหน่อยว่า ของเขาเป็นอย่างไรอร่อยมากน้อยแค่ไหน ก็ดีครับเมืองนี้ก็ขับออกมาประมาณ มันกว่าจะขึ้นทางด่วนได้มันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรผ่านเมืองมาแล้วต้องมาขึ้นทางด่วนมาที่เมืองอูจิ ดูเหมือนไม่ไกลแต่ก็ใช้เวลาประมาณ45ถึง1ชั่วโมง แต่ว่ารถก็ไม่ติดเท่าไหร่นะครับรถไม่เยอะวันนี้เรามาวันธรรมดา เดี๋ยวเรารอชิมเดี๋ยวเรารอ เมนูที่เราสั่งไปก่อนไม่รู้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้จะกินหมูเพื่อภรรยานะฮะเนื้อเราไม่กินวันนี้ ในช่วงแรกนะฮะเราจะกินเนื้อหมูก่อน รอเมียอิ่มแล้วค่อยสั่งเนื้อ มีเนื้อมี หมูญี่ปุ่นแล้วก็มีไก่นะครับราคา 6-7 พันแหละ แล้วก็มี เนื้อกับซีฟู้ดด้วยนะฮะ โอ้วันนี้ร้านนี้ต่างกับร้านเมื่อวานมากเลยฮะ ร้านนี้มาอย่างไว ใกล้ๆกันเลยนะร้านนี้กับร้านเมื่อวานที่เรากินเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ไม่บอกด้วยว่าในข้างในคืออะไรนะฮะอันนั้นแน่ เหมาะสำหรับถ่ายคอนเทนต์มากเลยแก้วใบนี้ซื้อกลับได้ไหม <laughs> เก็บความเย็นด้วยนะ นี่นะครับมาแล้ว ชุดหมูของเรา อันนี้สำหรับ2คนนะ เรียบร้อยฮะก็ อร่อย ถือว่าเป็นเมนูที่ เป็นร้านที่โอเคนะครับโอเค ราคาดี <laughs> ดีกว่าเมื่อวานเยอะเลย วันนี้ทานแต่หมูไม่ได้ทานเนื้อ จี้เป็นเมนู ชอบกินเนื้อนะครับแต่ว่ามื้อนี้เรากินแต่หมูล้วนๆเดี๋ยวเนื้อเรากินมื้ออื่นนะครับ ร้านนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ใครสนใจมาร้านใกล้ๆเนี่ยครับเกียวโต ตรงข้ามห้างไดมารูนะครับ ติดกับ อยู่ข้างในซอยที่ติดกับ LV เดินเข้ามานิดหน่อยอยู่ซ้ายมือเลยขึ้นชั้น2นะครับ เดี๋ยวแปะเมนูให้ดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่เขาบอกว่าอร่อย เนื้อหมูก็ดีนะครับเนื้อหมูดีนะครับเนื้อวัวไม่ได้ลองแต่ผมคิดว่าน่าจะดีหลังจากที่เห็น จากโต๊ะข้างๆนะข้างหลังเนี่ยข้างหลัง เขาสั่งแต่เนื้อนะฮะโอ้โหวางมาเนื้อลายสวย ถือว่าร้านนี้ยอดเยี่ยมนะครับก็ปิด วันที่3ที่เกียวโตนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวละแวกนี้อีก แล้วก็ค่อยเดินทางกลับ โอซาก้าในตอนเย็น นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวไหนกันบ้างเดี๋ยวติดตามกันนะครับวันนี้ ขออนุญาตแล้วต้องไปงีบเอา เอาแรงหน่อย เมื่อคืน ตื่นมาดู liverpool ชนะ 2-0 นะ สบายๆนะฮะ วันนี้จะได้ขอนอนเยอะๆหน่อย รีบกลับไปทำงานที่ค้างไว้นิดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยว รีบนอน พรุ่งนี้ตื่นเช้า เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อนะครับ วันนี้บ๊ายบาย